กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยจังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยคือเก่าที่ผ่านมาหั้นเด้อเนาะ ถ้าหากพี่ๆน้องๆท่านใดเข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของบ่าวลุยเนาะได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมือง LAOS เมืองไทยมาสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติอย่างไรทุกคนสำหรับเรื่องราวในมื้อนี้เนาะบ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมมาเขตที่มีสกายวอล์กที่ยาวที่สุดอยู่ในกรุงเทพมหานครว่าจะอยู่เขตใดบริเวณใดเนาะทุกคนเนาะและกาโครงสร้างของ ถนนหนทางนะรวมทางอุโมงค์ว่าจะเป็นอันใดได้ทุกคนและการยังมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูอยู่ในบริเวณนั้นนำอีกทุกคนแล้วเราจะเบิ่งว่าโครงสร้างหรือว่าระบบการสร้างอยู่ในเขตนั้นว่าจะสมบูรณ์แบบส่ำใดเนาะทุกคนเนาะที่ผ่านมาเนาะบ่าวลุยก็ได้ยินหลายๆคนว่าอยู่ในกรุงเทพเป็นเมืองแห่งสกายวอล์กทุกคนซึ่งว่า อยู่ทางลุ่มมันจะเป็นถนนหนทางแต่ว่าอยู่ทางกลางจะเป็นสกายวอล์กที่ว่าโอ้ยาวเหยียดอยู่ไสก็มีแต่สกายวอล์กทุกคนซึ่งว่ามันก็สร้างความ สะดวกสบายให้แก่ นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวไทยเองเนาะที่ว่าจะเดินทางด้วยการย่างไปมาด้วยความสะดวกสบายโอ้บ่าวลุยคิดว่ามันเป็นระบบการก่อสร้างที่ว่าสุดยอดหลายเนาะก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจและก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆนี้เนาะของบ่าวศูนย์เซโร่ทุกคนซึ่งว่าเป็นยูทูบเบอร์ LAOS ที่เพิ่นได้ไปถ่ายบรรยากาศ บริเวณที่มีสกายวอล์กที่ว่ายาวและก็อลังการที่สุดเนาะและก็ระบบโครงสร้าง ของถนนหนทางอยู่ในเขตนั้นว่าจะเป็นอะไรได้ทุกคนว่ามันจะสมบูรณ์แบบส่ำใดเนาะสำหรับคลิปวิดีโอเต็มๆของบ่าวศูนย์เนาะบ่าวลุยจะได้แปะลิงก์อยู่ในใต้คอมเมนต์เด้อถ้าท่านใดเข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจทางช่องของ ศูนย์เซโร่นำเนาะทุกคน เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเฮาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะแล้วจังมาลมกันหลังจากที่ชมวิดีโอนี้จบไปเนาะทุกคนไป
สบายดีสบายดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายืนอยู่ที่สกายวอล์กจะมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟฟ้า
สบายดีเด้อบ่าวศูนย์สบายดีเด้อ
บี ที เอส วัดพระศรีมหาธาตุนะทุกคน
วัดพระศรีมหาธาตุ
ซึ่งสำหรับคลิปนี้ศูนย์จะพาทุกคนมาเดินสกายวอล์กนั่นเองซึ่งสกายวอล์ก ของ บี ที เอส วัดพระศรีมหาธาตุเนี่ยเป็นสกายวอล์กที่แบบสวยงามยาวพี่น้อง แล้วก็สถานี บี ที เอส เนี่ยมีสกายวอล์กที่แบบ
โอ้ยถนนเนาะ
แบบ มีหลายเส้นหลายทางนะพี่น้องศูนย์พาทุกคนไปเบิ่งนู้นอยู่ผมสถานีอ่า
ว้าถนนนะ
บี ที เอส วัดพระศรีมหาธาตุนะร้านนี้ทุกคนที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะเป็นวัดพระศรีมหาธาตุทุกคนเป็นวัดหลังอีกวัดหนึ่งที่อยู่กรุงเทพมหานคร
โอ้วัดพระศรีมหาธาตุ
แต่ร้านหลังพี่น้อง ศูนย์ยืนอยู่ยังว่าท่านได้เดินไปหอดสุดเลยพี่น้องแต่ว่าศูนย์จะเดินจากจุดนี้ดีกว่าไปยังสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะ ด้านล่างก็จะเป็นถนนพหลโยธินทุกคน ด้านล่างที่ทุกคนเห็นไปอีกก็จะเป็นอุโมงค์นั่นเองเนี่ยทุกคนเดี๋ยวศูนย์พาชมนั่นเอง ภาพบรรยากาศบอกเลยว่า แบบเพิ่นสร้างแบบอลังการงานสร้างอันนี้พี่น้องสกายวอล์กอยู่ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุเนี่ย สร้างให้ประชาชนแบบเดินได้สะดวกสบายนะความเจริญรุ่งเรืองพี่น้องเลย แบบ เขาจะเขาอยากเดินอยู่ข้างล่างก็ได้หรือว่าอยากเดินอยู่ข้างบนก็ได้แต่ว่า
อืม
ปลอดภัยที่สุดนะเดินอยู่ข้างบนเพราะว่าทางนี้ก็จะเป็นทางที่เข้าไปยังสถานที่ต่างๆนะก็จะเป็นทางจุดแบบโค้งเข้าแบบนั้นทุกคน
<laughs>
การจะอาจจะอาจ้จะอันตราย
โอ เกือบจะบ่เห็นดินเลยนะทุกคนเนาะ
เห็นไหมทุกคนข้างหน้าก็จะเป็นอุโมงค์
เบื้องลุ่มนี่มีแต่คอนกรีตหมดเลย
ด้านนี้ก็จะเป็นวัดพระศรีมหาธาตุนะทุกคน
มีแต่ถนนหนทาง
วัดนี้ก็จะเป็นวัดที่มีผู้คนมาทำบุญ หลายมากๆเลยล่ะ ข้างบนก็จะเป็นสะพานรถไฟฟ้า
โอ
บี ทีเอส
้ เบื้องเทิงจะเป็นสะพานรถไฟฟ้าอีกเนาะทุกคน ตรงกลางน่าจะเป็นสกายวอล์ก
รู้ทุกคนอาคารหลังนะศูนย์มโหเป็นอาคาร เอิญชื่อว่าอาคารอะไรนะเดี๋ยวศูนย์จะไปเบิ่งว่าเป็นชื่ออาคารใดแต่ที่
อืม
เอฟ ซี ฮู้ก็สามารถ คอมเมนต์มาได้เลยพี่น้องว่าเป็นชื่อสะพาน
<laughs>
ว่าชื่อสถานที่อันไรนั่นเอง
โอ้ย มุมนี้เนาะ มีแต่คอนกรีต มีแต่ถนนทุกคน
ตรงนี้ก็จะเป็นถนนพหลโยธินนะทุกคน
โอ้ ถนน <laughs>
เมืองไทยนี่สุดยอดพี่น้องไอ้สร้าง
อืม
อ่าสกายวอล์กอะไรแบบ ยาวสุดๆเลยแหละเมืองแห่งสกายวอล์กจริงๆ
อืม เมืองสกายวอล์กเนาะ
ตรงนี้เป็นที่ว่าการเขตบางเขนนะ
อืม เขตบางเขน โอ้ สกายวอล์กแล้วเป็นอย่างยาวไปลึกไปโลมานี่เนาะ เมืองไทยนี่เนาะ สุดยอดเลยทุกคนเอ้ย เกือบจะบ่เห็นดินเลยเนาะ เต็มไปด้วยแต่ถนนหนทาง
อ๋อทุกคน ศูนย์กับเพิ่งสังเกตว่าสายไฟเพิ่นเป็นใส่เป็นเป็นท่อกลมท่อเหล็กใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคน
เบิ่งเข่งเนาะ อันนี้ไม่สายไฟทุกคน
ซึ่งมีหลายเส้นมาก
โอ้โห
วิ่งไปตาม
เห็นบ่ทุกคนสังเกตมั้งเนาะ
สกายวอล์กเลย แบบนี้
<laughs> เพิ่นเฮ็ดท่อเลียบไปนำอ่าเพดานสกายวอล์กเลยทุกคน โอ้ สุดยอดเลย เห็นบ่เนาะ เมืองหน้าเอานี่
ด้านหน้าก็จะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส ทุกคนสถานี เอ่อ วัดพระศรีมหาธาตุแล้วก็สถานี รถไฟฟ้าโมโนเรล วัดพระศรีมหาธาตุเช่นกัน
โอ
ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานเขตบางเขน
้ เขตบางเขน
ทุกคน รถโมเดลสายสีชมพูนะก็ยังสร้างไม่เสร็จ
อืม
ยังสร้างไม่เสร็จนะไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเดือนไหนกัน แต่เขาเปิดทดลองวิ่งนะทุกคนเห็นวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่
<laughs> แม่ทุกคน โอ้
นี่ทุกคน ยังสร้างมาตั้งแต่เสร็จเลยรถไฟฟ้าสายสีชม้พู
โอ เพิ่นกำลังสร้างเนาะ
เป็นสถานีที่ส่งสวยงามเลยพี่น้อง
รถไฟฟ้าสาย สีชมพูทุกคน
สถานีนี่เป็นสถานีที่ เฮ็ดแยกคนละพังกันเลย
อืม
ชานชาลามีสองชานชาลานั่นเอง
โอ้
พี่น้อง ส่วนว่าอลังการอลังการสถานีทุกคนความอลังการของเอ่อสกายบ็อกนะทุกคน
โอ้ขนาดบาวศูนย์ย่างมาปานนี้ยังบ่สุดปานนี้เนาะ
ส่วนว่าสถานีนี่น่าจะเป็นสถานีที่อลังสกายบ็อกที่หรูหราที่สุดเลยแหละ ของ บี ที เอส
อืม
ด้านล่างก็จะเป็นอุโมงค์
ทางอุโมงค์เนาะ โอ้สวยงามขนาดทุกคนเลยบริเวณนี้นะ นอกจากเพิ่นสร้างเฮ็ดสวนให้หยัง จังมีดินทุกคน ตามที่บ่าวลุยสังเกตเบิ่งนี่บ่เห็นดินเลยเนาะ
คนสกายวอล์ก เต็มไปด้วยสกายวอล์กมาทุกคนเมืองแห่งสกายวอล์กจริงๆเมืองไทย
เออ สกายวอล์กนี่มันยาว โอ้ ปานนี้ยังบ่สุดทุกคนยังมีสกายวอล์กอยู่เนาะมัน
นี่ทุกคนชื่อสถานที่นะส่วนจะอ่านให้ดูว่าจะอ่านถูกไหมเนี่ย
เออ
พุทธ
พุทธะ
วิ วิทยาลัยว่าทุกคนพุทธวิวิสาลัย
<laughs> วิสาลัยวิสาลัย
ถ้าสูตรอ่านถึงอ่านผิดประการไรกับคอมเมนต์ได้เลยทุกคนบอกสูตรในว่าอะไรเนาะสูตรก็ อ่านอย่างกันบางที่ตัวหนังสืออักษรไทยบางที่บางตัวก็อ่านยากนะ
<laughs> โอ้เบื้องลุ่มยังเป็นอุโมงค์ทางอีกเนาะ
นี่พี่น้องเส้นทางสวยงามด้วย
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย
แต่ส่วนพาทุกคน
โอ
เข้าไปส้มจุดนี้ก่อนจุดที่เชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าโมเดลสายสีชมพู เพิ่นสร้างไปถึงไหนแล้ว
สกายวอล์ก
จุดนี้บอกได้ว่าเป็นจุดที่อลังการสุดๆเลยทุกคนการเชื่อมต่อระหว่างรถไฟต่อรถไฟเข้ากัน ใหญ่โตมโหฬาร
โอ้โห
แบบนี้เลย กลางคืนนี่บอกได้ว่าน่าจะสวยงามสุดๆเลยพี่น้องสำหรับสถานีรถไฟฟ้า
แม่น
นี่ทุกคนมาดูจุดนี้กันมีตลอดไฟฟ้า แอล อี ดี หลอดไฟ หลอดไฟ แอล อี ดี ทุกคนเต็มไปทุกคนเห็นเลย
ๆอืม ไฟมันตกแต่งให้หมดทุกคน
กลางคืนน่าจะสวยงามสว่างงามตาอยู่
โอ้โห โอ้เนาะทางเบื้องทางเทิงของสกายวอล์กนี่
เดี๋ยวส่วนจะพาทุกคนเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ของสถานีรถไฟฟ้าวัดพระศรีมหาธาตุ
โอ้เพิ่นวางโครงสร้างในคักขนาดทุกคน ตามที่เราสังเกตนี่ บ่มีอันอันใดว่าจะมาเกะกะเลยเนาะ เอาเลียวไป ความสะอาดแล้วก็แบบมันอยู่ในระบบของเพิ่นวางไว้นี่คือว่าโอ้คักหลาย
พุทธวิสารัยว่าทุกคน เป็นสำนักงานศิลปะ ศิลปะวัฒนธรรม
อืม
ศิลปะและวัฒนธรรมสวยงามจริงๆนะทุกคน ด้านห้าก็จะเป็นอ่า
โอ้สวยงาม
บึงบัวบึงดอกบัว
โอ้สกายวอล์กเนาะ โอ้ บ่ได้ย่างทางบนทางลุ่มเลยนะนี่มีแต่ย่างสกายวอล์กลูกเดียวเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางออกที่หนึ่ง
ประตูทางออกที่หนึ่ง โอ้โห
โอ้โหทุกคนเมืองแห่งสกายบล็อกจริงๆนะสกายบล็อกเขาก็ไม่ได้ทำแบบ
อืม
ของแข็งนะทุกคนทำแบบหรูหราเลยทุกคนนี่มีที่ อ่าบังลมบังอะไรแบบนี้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเป็นแผ่นแผ่นเหล็กใหญ่ๆเลย ว้าวทุกคนโอ้เมื่อกี้ศูนย์เดินมาจากนั่นทุกคน
โอ้ โห อลังการเนาะสุดยอดเลยทุกคนเอ้ย
เฮ้ยยังกับงานวิดีโอศูนย์ประเทศไทยนี่
โอ้โห
ทุกคนฟังนะก็จะเป็นสกายวอล์กอีกแต่ว่าศูนย์นาจะบ่ได้ไปนะทุกคนเพราะว่าสกายวอล์กเขาแบบ
อืม
ยาวเกินพี่น้องเลย
โอ้โห
โมทนสียางเลยเหรอ <laughs> หุ่นฟังก็น่าจะใกล้สำคัญกับที่ศูนย์เดินมา จุดที่ทุกคนเห็นข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น รางรถไฟพี่น้องรางรถไฟของรถไฟฟ้าโมเดล้สายสีชมพูนะ
โอ เนาะ อู้เบื้องลุ่มในเพิ่นเฮ็ดหยังทุกคน
รถไฟฟ้าโมเดลสายสีชมพูกับอยู่จุดนี้ก็จะแล่นจะแล่นสวนกันกับรถยนต์เลยพี่น้อง
คือว่ามีเครื่องมีหยังกองเต็มเลยเนาะ สิ่งที่บ่าวหลุยแปลกใจอะบางเทื่อก็เรื่องรถเนาะทุกคนเนาะว่ารถประเทศไทยมันมีหลายสีขนาดใด
โอ้โหสุดอลังการนะพี่น้อง
มี มีสีเหลืองสีเขียวสีชมพูสีอ่อนสีแดงอิหยังเนาะรถแบบว่าเพิ่มสีสันในการในท้องถนนแต่ว่าโอ้สุดยอดหลายเนาะประเภทรถนี่ บ่าวหลุยก็ ติดตามมาตลอดทุกคนเลย
ว้าวสวยงามขนาดเลยพี่น้องเลย
อืม โอ้โห
โอ้บรรยากาศแบบสุดยอดเลยพี่น้องบึงบัวบอกเลยว่าประเทศแบบสวยงามจริงๆ
โอ้ อืมโอ้คักขนาดเนาะ เพิ่นปรับสีสันนี่โอ้คักหลาย โอ้โหมาแล้วรถไฟ อยากขี่เด้เนาะ อยากไปลองขี่สักครั้งในชีวิตเด้ โอ้โห คักแท้ อ๋อคักหลายทุกคน โอ้ เพิ่นจอดสถานีบ่เนาะทุกคนนี่เนาะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคน
อืม
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน เห็นไหมทุกคนรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะ
เออโอ้
เขาก็
โอ้
เป็นช่วงทดสอบระบบรางระบบ
รถไฟรถไฟสี
ต่างๆของรถไฟฟ้านะทุกคน สวยงามจริงๆ อันเดียวกับสีเหลืองนะทุกคน
สีชมพูเนาะ
สำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับครับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ
สบายดีสบายดีบ่าวสูเอ้าเป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมกับบ่าวหลุยเมื่อกี้เนาะเราก็ได้เห็นแล้วทุกคนเขตที่มีสกายวอล์กที่ว่ายาวที่สุดและก็อลังการที่สุดอยู่ในกรุงเทพมหานครเนาะซึ่งหลายๆคนเอิ้นว่าเมืองแห่งสกายวอล์กเนาะทุกคนมันก็เป็นแบบนั้นแท้ทุกคนที่ว่าบ่าวหลุยก็ได้เบิ่งมาหลายๆคลิปเนาะก็เต็มไปด้วยแต่สกายวอล์กซึ่งสร้างความสะดวกสบายให้แก่ ชาวไทยและก็นักท่องเที่ยวเนาะที่ จะเข้าไปเที่ยวชมอยู่ในเมืองกรุงเทพมาเลยทุกคนคือดังที่เราเห็นไปเมื่อกี้เนาะก็คืออยู่ในบริเวณวัดพระศรีมหาธาตุทุกคนที่ว่าบ่าวศูนย์ได้ไปถ่ายบรรยากาศมาให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ่งในชมพร้อมกับบ่าวลุยไปเมื่อกี้เนาะมันก็เป็นเขตที่มีสกายวอล์กที่ว่ายาวเหยียดเลยเนาะทุกคนเนาะและการโครงสร้างของถนนหนทางอยู่ในบริเวณนั้นทุกคนถือว่าว่าเพิ่นจัดเป็นระเบียบอย่างสวยงามเลยเนาะถนนหนทางเฮ็ดเป็น สี่ห้าแถวแล้วก็มีหลายเลนขนาดทุกคนที่ว่ายาวไปเลยเนาะแล้วก็มีอุโมงค์อีกทุกคนแต่เบื้องเทิงจะเป็น รางรถไฟเป็นเส้นทางรถไฟแล้วก็ตรงกลางเพิ่นจะเฮ็ดเป็นสกายวอล์กเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนาะสายไฟเพิ่นจะเอาท่อเลียบไปตามเปของเพดานของสกายวอล์กเลยทุกคนมันเป็นการออกแบบที่ว่าโอ้สุดยอดหลายทุกคนบ่าวลุยได้เห็นแบบนั้นแล้วก็ตะลึงแล้วก็ชื่นชมในโครงสร้างในการก่อสร้างของชาวไทยเนาะทุกคนเนาะถือว่าโอ้สุดยอดหลายเวลาที่เราขึ้นสกายวอล์กแล้วเราเหลียวไปทางเบื้องลุ่มที่ว่ามีถนนเนาะแทบจะบ่เห็นดินเลยนะทุกคนมันจะเต็มไปด้วย อ่าถนนแล้วก็คอนกรีตไปหมดเนาะบ่อนใดที่มีขี้ดินก็นอกจากได้ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสวนทุกคนว่าเกือบจะบ่ได้เหยียบฮอดดินพู้นแหละอยู่แถวบริเวณนั้นเนาะทุกคนทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่บ่ลุยได้นำมาเสนอมาแชร์แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสำหรับวิดีโอนี้เนาะถ้าหากท่านใดหากมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่าวลุยเพิ่มเติมได้เด้อเนาะเพื่อจะเป็นความรู้ให้แก่บ่าวลุยเองและก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้าไปอ่านตื้มเนาะทุกคนสำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาพระจากไปเพียงส่ำนี้เด้อสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีบ๊ายบาย